ไอ้หน้าส้นตีนกูไม่ชอบ กูก็เปิดเล็กเดียวจิ๊บเดียวเรื่องอัยการดาวกับมึงความสนิทสนมอะไรนั้นนะ มึง <laughs> มึงจะมาขู่ <laughs> จะฟ้องกู ข้ามประเทศหลายๆเหี้ย หนึ่งนะ หนึ่งที่ต้องหาทนาย มึง กูมีเสรีภาพ First Amendment Freedom of Speech อันนี้ข้อดี ระหว่างประเทศมึงกับประเทศกู ข้อดีก็คือเสรีภาพการวิจารณ์พูดอะไรก็ได้ แค่นั้นโดยที่ไม่ได้ใช้มือตีใครก่อนแค่นั้น <laughs> ไอ้ถั่วดาไม่โง่เอ้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าอาจารย์นะไอ้หน้าส้นตีนคนอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าอาจารย์นะไม่มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเลย หน้าส้นตีน ไอเดชาหน้าส้น
ยังคงมีควันหลงออกมาอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชมหลังจากที่ศาลจังหวัดนนทบุรีมีคำสั่งยกฟ้องนะคุณผู้ชมก็คือ4จำเลยไม่ว่าจะเป็นแซนกติกพีมแล้วก็ทางด้านของจ๊อบคุณผู้ชมแน่นอนว่าพอมีคำสั่งศาลออกมาเนี่ย ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในต่างๆนานาและก็ต้องบอกว่ามี feedback ออกมาจากหลากหลายฝ่ายคุณผู้ชมว่า ภาคคดีของคุณแตงโมภาคหนึ่งเนี่ยมันจบแล้วจริงๆแต่ต่อจากนี้มันจะมีคดีเนี่ยของคุณแตงโมภาค2ซึ่งต้องบอกว่ามันก็มีวิวาทะเนี่ยจากหลายฝ่ายคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทนายของแม่แตงโมอย่างทนายเดชาเนี่ยก็ออกมาพูดถึงอาจารย์ปานเทพไปในมุมต่างๆนานาว่าหากว่าจะไม่ให้คุณแตงโมเนี่ยตายฟรีหรือว่าจะพลิกคดีของคุณแตงโมเนี่ยรวมถึงฝากข้อความไปถึงคุณอัจฉริยะด้วยเนี่ยก็คงต้องเปิดหลักฐานเด็ด หลักฐานเด็ดเนี่ย สามารถจะเขาเรียกว่าสามารถจะพลิกคดีหรือว่ารื้อฟื้นเนี่ยให้ DSI เนี่ยรื้อฟื้นคดีแตงโมเนี่ยเป็นภาค2ได้หรือไม่ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องรอคุณผู้ชมก็คือพรุ่งนี้ถือว่าสำคัญนะสำหรับใครที่ตามคดีแตงโมเนี่ยมาอย่างยาวนาน3ปีเนี่ยคุณผู้ชมพรุ่งนี้ DSI เขาจะมีการประชุมฮะสรุปข้อหารือเกี่ยวกับการว่าหลักฐานที่กลุ่มของบ้านพระอาทิตย์ของหมอธวัชชัยของ คุณอัจฉริยะเนี่ย มันมีน้ำหนักพอที่จะรื้อฟื้นคดีหรือไม่ซึ่งต้องบอกว่าฝั่งบ้านพระอาทิตย์เนี่ยเขาก็มองว่าหลังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีตัดสินแบบนี้เนี่ย มันก็มีมุมให้รื้อฟื้นคดีเหมือนกันเพราะหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีเนี่ย อาจจะทำคดีเนี่ย เอื้อใครหรือเปล่าอันนี้คือการตั้งคำถามเนี่ยของฝั่งบ้านพระอาทิตย์รวมถึงอาจารย์ปานเทพเอ่ยส่วนทางด้านของทนายเดชาเนี่ยแน่นอนว่าทนายเดชาเนี่ย ก็ออกมาฟาดเหมือนกันทั้งโพสต์ทั้งไลฟ์สดคุณผู้ชมว่าอยากจะให้เปิดเนี่ยเหลือเกินหลักฐานเด็ดถ้าเด็ดจริงเนี่ยขอให้เปิดออกมาเพราะมันก็จะสามารถพลิกคดีและแตงโมเนี่ยก็จะไม่ตายฟรีเราลองไปฟังเสียงทนายเดชาดูหน่อยฮะ
นะทวิตเตอร์ผมมีนะฮะลองไปดูนะเนี่ย คนที่ฟังมาเนี่ย FC ปานเทพกับอัจฉริยะเยอะยังไงฝากลุงอัด กับลุงสนธิลูกพี่แล้วก็ฝากปานเทพเปิดทันทีครับถ้าเปิดนี่โอ้โห ป่านนี้ชนะและคดี เมื่อไหร่จะเปิดทันทีเนี่ยตอนนี้ อันนี้ศาลก็ตัดสินเรียบร้อยแล้วเปิดทันทีนะครับ หลักฐานเด็ดคลิปเลยนะเห็นกำลังกรีดขาอยู่เลยผลักตกหัวเรือเลยครับแล้วก็มีเสี่ยสมพงษ์มีใครตะใครมีเอาแตงโมไปขาย400,000เสียคนไหนอะไรคือเปิดทันทีมันไม่เปิดเนี่ย พอไม่เปิดนี่ก็แตงโมตายฟรีเลยจนหลายหลายคนออกมาโพสต์โอ้ แตงโมตายฟรีแล้วครับหาคนผิดไม่ได้ แซนมันรวย พอมันรวยมันก็ซื้อตำรวจได้พวกมันหมด คนนั้นคนนี้ไอ้นักอาชญาวิทยาก็ไปบอกอะไรโอ้โห เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะมีผลประโยชน์ขัดกันนักอาชญาวิทยานะแกก็อ้างทฤษฎีอะไรไป นะว่าทำนองว่าอะไรคดีเนี้ย มันยกฟ้องเพราะอะไร เพราะตำรวจชั้นผู้ใหญ่นี่ก็ไปไงไปรู้จักกับแซนนักอาชญาวิทยาเขาไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ฟังแล้วก็ตำรวจชั้นผู้ใหญ่มีผลประโยชน์ขัดกัน นะใช้ภาษาฝรั่งว่า conflict of interest ไม่มีสำนึก นะตำรวจพวกนี้ไม่มีสำนึกก็ไปนะแล้วก็พูดลอยๆแต่ฟังแล้วก็คืออะไร ก็คือแซนนักอาชญาวิทยานะว่าเนี่ยตำรวจชั้นผู้ใหญ่นี่ก็รู้จักกับแซน แล้วก็ช่วยแซนเพราะนะเป็นพวกเดียวกัน นะไม่ควรมาสอบสวนเพราะเป็นพวกเดียวกันนี่นักอาชญาวิทยาเขาว่านะผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่านักอาชญาวิทยาหรือว่านักใส่ร้ายคนก็ไม่รู้ ก็กลายเป็นว่าคดีนี้แพ้เพราะว่าตำรวจไปช่วยเหลือคนบนเรือจริงๆนะครับถ้าตำรวจช่วยเหลือคนบนเรือผมไปช่วยแซนนะ แล้วก็ลุงอาจกับปานเทพมีหลักฐานเด็ดนะเนี่ยที่ผมดูข่าวในทวิตเตอร์เนี่ยสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะอันนี้คุยกันฮาๆวันอาทิตย์ ถ้าเปิดหลักฐานเด็ดเนี่ยแตงโมไม่ตายฟรีเลยเมื่อไหร่จะเปิดนาทีนะฝากลุงอัดกับปานเทพนะครับนี่โมโห นะแตงโมเสียชีวิตมา 3-4 ปีแล้วคุณก็ทำคอนเทนต์มานานแล้วเปิดนาทีนะครับอันนี้ก็ฝากไว้
อ่ะอันนี้ก็คือเรียกว่า มุมมองของทนายเดชาที่ออกมาวิเคราะห์ถึงคดีดังกล่าวแน่นอนว่าอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมจริงๆคนนี้เนี่ยโอ้โห เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าเบื้องลึกเบื้องหลังชอบพูดข้อมูลอินไซต์ไม่รู้จริงบ้างหรือว่าไม่จริงบ้างล่าสุดบังแจ๊คเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวคุณผู้ชมหลังมีคำตัดสินเนี่ยของศาลจังหวัดนนทบุรีแน่นอนว่าบังแจ๊คมีการพูดถึงทนายเดชารวมถึงการตัดสินเนี่ยของศาลที่ออกมาด้วยนะคุณผู้ชมว่าบังแจ๊คเนี่ยมองเป็นยังไงแต่ต้องบอกว่าเรื่องที่ดุเดือดเนี่ยก็คือเหมือนว่าบังแจ๊คจะรู้ตัวนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยทนายเดชามีการขู่ที่จะฟ้องบังแจ๊คซึ่งแน่นอนว่าบังแจ๊คเนี่ย เหมือนว่าก็ไม่ได้หวั่นกลัวฮะเพราะต้องบอกว่าบังแจ๊คก็ใช้ชีวิตเนี่ยอยู่ต่างประเทศและสาเหตุที่ทนายเดชาเนี่ยคิดจะฟ้องบังแจ๊คเนื่องจากว่าไปพูดประเด็นดังกล่าวกับความสัมพันธ์เนี่ยเกี่ยวกับอัยการดาวมีการพูดถึงอะไรหรือเปล่านี้ก็เป็นมุมมองของบังแจ๊คคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณเนี่ยอย่างสูงกับสิ่งที่บังแจ๊คเนี่ยออกมาพูดบางคนก็เชื่อบังแจ๊คบางคนก็ไม่เชื่อบังแจ๊คเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหก็ต้องดูนะคุณผู้ชมว่าพอบังแจ๊คออกมาพูดในมุมมองแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงก่อและคดีเนี่ยมันจะพลิกได้จริงไหมเราลองไปฟังเสียงบังแจ๊คดูหน่อยฮะ
ไอ้สัตว์ ไอ้ชิบหาย ฟ้องได้ในประเทศนั่นแหละมึงอะไปปิดปากคนอื่น มาขู่กู อย่าเลย กูไม่ชอบ คนขู่อย่างเนี้ยกูไม่ชอบไอ้หน้าส้นตีนกูไม่ชอบ กูก็เปิดเล็กเดียวจิ๊บเดียวเรื่องอัยการดาวกับมึงความสนิทสนมอะไรนั้นอะ มึงจะมาขู่ <laughs> จะฟ้องกู ข้ามประเทศหลายๆเหี้ย หนึ่งนะ หนึ่งที่ต้องหาทนาย ที่จะไปฟ้องโอ้เงินต้องถึงนะเงินต้องถึงนะหนึ่ง แต่พอกูถูกฟ้องกลับนะมึงอะ <laughs> หมดตัวนะกูบอกเลย <laughs> บอกเลยนะหมดตัว <laughs> มึงอาจจะแบบเฮ้ยกูมีเพื่อนทนายที่นู่นว่ะกูจะให้เพื่อนทนายกูฟ้องมึง กูมีเสรีภาพ First Amendment Freedom of Speech อันนี้ข้อดี ระหว่างประเทศมึงกับประเทศกู ข้อดีก็คือเสรีภาพการวิจารณ์พูดอะไรก็ได้ แค่นั้นโดยที่ไม่ได้ใช้มือตีใครก่อนแค่นั้น <laughs> ไอ้ถั่วดาไม่โง่เอ้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าอาจารย์นะไอ้หน้าส้นตีนคนอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าอาจารย์นะไม่มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเลย หน้าส้นตีน ไอเดชาหน้าส้นตีน ไอเดชา <laughs> ไอ้หน้าส้นตีนนะจะมาขู่กูไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> จะร่วมมือกับหนุ่มกรรชัยจะมาฟ้องกูในประเทศอเมริกา เดี๋ยวกลัวยังไงอ่ะ เดี๋ยวต้องทำตัวว่าผมกลัวไหม ไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้หน้าส้นตีนนะไอ้แต่ละตัวนี่จริงๆ <laughs> เดชาฟ้องกูอ่ะกูอาจจะไม่ได้อะไรอ่ะแต่ถ้าพี่หนุ่มอ่ะฟ้องกู <laughs> โอ้ หนึ่งไม่มีใครที่ไม่ได้เสีย บอกแล้วทุกคนเสียเงินมาหมดไม่มีใครที่ไม่ได้เสียครับทุกคนเสียมาหมด ทุกคนเสียมาหมดแต่คือทำไมถึงพวกเรายอมเสียเงินเสียเวลาเสียร่างกายเสียแรงเสียความอดนอนอดหลับเนี่ยเพราะอยากจะรู้ว่าเรื่องคดีแตงโมมันทำไมมันแบบผิดปกติอะไรขนาดนั้นแค่นั้น ก็ยอมเสียครับ ก็แค่นั้นนะอยากรู้ก็ยอมเสีย แค่นี้3 ปีเต็มเต็ม3 ปีครึ่งแล้ว3 ปี2 เดือน3 เดือนนะ โอ้3 ปีกว่า ทุกคนรอ ทุกคนรอ ว่าจะศาลจะตัดสินยังไงไอ้ศาสตร์เอ้ย2 ชั่วโมงจบเลย <laughs> ยกฟ้อง <laughs> อะไรนะ ใช่ครับ โง่โง่ครับ โง่ ตัดสินโง่มาก
นี่ฮะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่ายังมีความเคลื่อนไหวเนี่ยออกมาจากหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปานเทพเนี่ยล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็ขึ้นพูดบนเวทีที่ธรรมศาสตร์ ทนายเดชาก็ออกมาไลฟ์สดอย่างต่อเนื่องบังแจ๊คก็ออกมาพูดหมอธวัชชัยเนี่ยก็อยากให้จับตามองเป็นพิเศษกับวันที่27ที่จะถึงนี้ว่าแตงโมภาค2เนี่ยมันจะดุเดือดเผ็ดมันขนาดไหนก็แน่นอนนะผู้ชมว่าคดีเนี่ยมันจะพลิกได้ถ้าหากว่ามีหลักฐานเด็ดหรือว่าหลักฐานเนี่ยที่จะรื้อฟื้นคดีนั่นเองก็ต้องบอกว่าติดตามกันต่อฮะผู้ชมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยต้องการให้ความเป็นธรรมกับคุณแตงโมนิดาหรือว่าแตงโมภัทรธิดานั่นเองฮะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ